With you.
ก็สวัสดีสวีดัสที่ชอบเล่นเกม Minecraft ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Add-on From the Fog นะครับคุณดูจะเป็นไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะชอบมากๆกดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปดูคลิปเลยครับ Let's go Add-on From the Fog นะดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำของผมต่อไปนะ ผมหลังจากที่ผมลงคลิปนานก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็กลับมาลงคลิปแล้วนะดู ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะว่าให้ผมสอนลง add-on ว่าให้ทำอะไรก็ลงคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ นะครับคุณดู มาเล่น Add-on From the Fog กันนะครับคุณดู นี่ฮะ Add-on ก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็กดข้างล่างนี้แค่ข้างล่างนี้นะครับผมคุณดู นี่ add-on ที่น่ากลัวที่สุดก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคุณดู มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะดู Add-on From the Fog ที่น่ากลัวที่สุด นะครับผมไม่คนดูครับก็ let's go ครับผมเข้าไปเลยนะคนดู มีคนเข้ามา Add-on From the Fog นะครับก็จัดให้นะครับคุณดู ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะชอบมากๆกดแชร์ผมด้วยครับสำหรับนี้ก็ไปดูคลิปกันเลยครับ ถ้าผมไม่ลงคลิปนานก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับก็กลับมาลงคลิปแล้วนะครับก็ จะพยายามลงคลิปให้เยอะๆนะครับคุณดู อยากได้เงินแล้วครับอยากได้เงินรายได้ในช่อง YouTube แล้วนะครับคุณดู รอหน่อยครับผมคุณดูครับก็แบบไม่ลงคลิปนานก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ หลังจากที่ผมไม่ลงคลิปนานก็อกหักมานะคุณดูก็แบบ ไปเวเศร้าอะไรอย่างนี้นะครับก็แบบ นั่นแหละก็ตามนั้นเนาะ เอาให้อกหักผู้หญิงไม่เข้าใจแล้วคุณดู มีแต่ผู้ชายเท่านั้นเลยที่เข้าใจนะครับเพราะว่าผมเคยผ่านมาก่อนนะ ก็ไปก็จะเสียใจเลยครับที่โดนบอกเลิกแล้วก็โดนบล็อกด้วยนะครับคุณดู ช่างมันเถอะคุณดูก็สนใจแค่ข้างหน้าต่อไปแล้วก็จะพยายามนะครับผมก็จะพยายามลงคลิปเลยให้ท่านผู้ชมดูนะครับคุณดู จะพยายามลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จะพยายามลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับคุณดู นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับว่าให้ผมสอนลง add-on อะไรว่าให้ทำ รีวิว add-on อะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับคุณดู ผมก็จะพยายามลงคลิปแล้วนะครับดูเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับผม มาแล้วนะดู อันนี้คืออะไรก็น่าไม่รู้อันนี้คืออะไรไม่รู้นะดู ก็มีสมุดนะครับผมมีสมุดก็มือนะ อันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.21.100 นะครับคนดูเป็น Minecraft เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมคนดูฮะ ก็ มันมีกระพริบหน้าจอสีดำๆไม่รู้คืออะไรนะถ้าใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าเป็นเพราะอะไรนะดู แต่มันกระพริบเรื่อยๆนะดู ก็หมอกก็จะเป็นประมาณนี้นะผมดูอะโคตรที่จะเท่เลยนะ นี่หมอกใน Minecraft นะคุณดู โคตรหมอกเนี่ยโคตรหมอกเตอร์เลยอะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเป็นเพราะ Addon From the Fog นั่นแหละคุณดู มาดูผมอาจจะมาชุดรอดด้วยก็แล้วกันนะผม แบบให้มันแบบ ตึงๆเลยอะคุณดูแบบ ว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่านะดู Addon From the Fog นะครับผมคุณดู อันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะดู เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.21.100 นะครับผม ที่อัปเดตมาเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนดู ถ้าอันนี้ก็พริบสีดำๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะดูถ้าใครรู้บวกคอมเมนต์มาหน่อยนะ ก็ตัดต้นไม้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมคนดู ผมก็จะมารีวิวด้วยแล้วก็รีวิว Add-on มาเอาชีวิตรอดแล้วก็รีวิวด้วยนะครับผมคนดู เพื่อความตื่นเต้นอะไรอย่างนี้นะครับคนดู 8 ไม้ 9 10โอ้น้ำไม่โคตรไอเตอร์จัดคุณดูดูน้ำมันเป็นประมาณนี้นะครับผม โคตรสมจริงนะคุณดูทุกคนว่าสมจริงไหมก็คอมเมนต์มานะ นี่ขนาดอยู่ในนี้ก็ไม่ยังสมจริงเลยคุณดู ผมว่าไม่เจอตัวอะไรนะดูที่เจอนี่ว่ะเอาเก็บอันนี้ก่อนก็แล้วกัน เบอร์รี่นะครับผม เพื่อความอยู่รอดนะดู เก็บมาให้หมดเลย เอาละ ตัวนี้ด้วยนะมีตัวนี้ด้วยนะดู ตัวอะไรไม่รู้นะ ตีไม่ได้ด้วย โอ้เวรกรรม โอ้เสียงยังร้อน เสียงร้อนจัดมาดู นี่คือตัวอะไรวะ ไม่ทำอะไรเราด้วยนะประเด็น โคตรน่ากลัวจริงคุณดู มีประมาณนี้เนาะ ตัวนี้น่าจะ jump scare นะดูตัวนี้อ่ะ โคตรน่ากลัวจัด ไปดีกว่าวะ อยู่ไม่ได้คุณดู มองไม่เห็นอะไรเลยนั่นเนี่ย แม่งหมอกเตอร์เลย เนี่ยเป็นคู่มืออะไรไม่รู้นะครับคุณดู เอาไว้ชีวิตรอดนั่นแหละไม่รู้คืออะไรหรอก แม่งหมอกเตอร์จัดเลยคุณดู ให้เป็นไมคราเวอร์ชันใหม่ด้วยนะดูที่ผมเล่นอยู่อะ เชี่ยตัวอะไรวะ โอ้ยก็อยู่ก็อยู่เด้อ แม่งแคท เอื้อ เหี้ยตัวอะไรวะแม่งเมื่อกี้น่ากลัวจริงคุณดู ลืมปรับความไม่ตกเลย Herobrine ก็มีว่ะ Herobrine ก็เป็นประมาณนี้นอนดู เมื่อกี้ตัวอะไรแม่งตีผมแม่งโคตรเจ็บเลย โอ้โห ต้องกดต้องเล่นใหม่เลยคุณดู น่ากลัวจริงเมื่อกี้คุณดูแม่งตกใจหมด ขนาดเอาชีวิตรอด ถ้าหมด hardcore จะขนาดไหนวะคุณดูเห็นนะผมเอาชีวิตรอดแบบปกติอะถ้าหมด hardcore น่าจะตายเลยนะ โอ้โหน่ากลัวจริงคุณดู แต่ว่าเล่นคนเดียวน่าจะ ก็น่าจะกลัวอยู่นะ Addon From the Fog นะ ขนาดผมเล่นคนเดียวผมยัง ไม่ไหวแล้วนะตอนเนี้ยคุณดู โอ้แม่เจ้าโคตรถูดนะครับผม Addon From the Fog ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะช่วยมากๆกดแชร์ผมด้วยนะครับ คนที่เผื่อเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับจะช่วยมากๆกดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ฝากไปกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปนะ หมายต่อไปก็อันนี้ครับ 4,000 ผู้ติดตามคนดูนะ <laughs> Herobrine ติดบั๊กเฉยเลยโอ้ดาวจัด ขาดอีกแค่ 400 กว่าคนนะก็จะถึงผู้ 400 ผู้ติดตามคนดู 4,000 ผู้ติดตามคนดูนะครับขาดอีกแค่ 400 คน ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับคุณดู ขอแค่กดติดตามนั่นแหละคุณดูก็แบบเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับก็แบบ จะพยายามลงคลิปเยอะๆนะดูถ้าทุกคนกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่ง ที่ต่อไปไม่ชอบเกิดต่อหน้าผมไม่รู้เป็นเพราะอะไร ดูกันก็แล้วกันนะครับผม นี่รูปอะไรเยอะแยะจังวะ ก็มีประมาณนี้นะครับคุณดูไม่มีอะไรมาก คุณเห็นก่อนก็แล้วกัน ไม่ตัวอันนี้ตัวเมื่อกี้ไม่โคตรถูกจัดดู คุณเห็นก่อนก็แล้วกันนะครับผม โอเคมันเป็นประมาณนี้ก็แล้วกัน อ๋อนี่วางเดิม เฮ้ยมีอันนี้ฮีโร่บายถือดาบได้วะดู ว่ามีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคครับก็มาดู รีวิวเอออนเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผม let's go ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะไม่มีอะไรมากนะครับผมดูว่าแบบมีพวกฮีโร่บายนะครับผมแล้วก็ อีกเยอะอีกเยอะมันมี add-on เยอะมากเลยแต่ว่าผมรีวิวไม่หมดแล้วเพราะมัน add-on เยอะมันเยอะเกินไปนะครับก็ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ฮีโร่บายแม่งก็ตามผมตลอดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมมาดูครับมาดูกันเลยว่า มีอะไรบ้างนะครับผมดูฮะ ตัวนี้ก็อยู่แล้วนะไม่คุณดู นะว่ามันมีอันนี้โคตรค่าสติด้วยนะดู เนี่ยใส่แล้วค่าสติจะเพิ่มขึ้นนะครับผม รีวิวคร่าวๆกันแล้วกันนะคุณดู รีวิวคร่าวๆกันแล้วกันนะครับผม เอามาครับผมตัวแบบคร่าวๆนะครับคุณดู แล้วก็ตัวไหนอีกวะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมก็โอเคผมมา รีวิวแค่5ตัวก็พอนะเพราะว่ามันมีเยอะมากๆเลยนะครับก็รีวิวไม่หมดหรอก นะครับคุณดู ตอนแรกที่เราเจอนะครับทุกคนเห็นไหม From the Fog นะครับผม วางไปแล้วนะครับคุณดู นี่ก็กวางนะครับผมกวางปีศาจ แล้วตัวที่เจอนะครับผมโคตรน่ากลัวจัดนะครับตัวนี้ แล้วก็ซันต้านะครับผมคุณดู แล้วก็ From the Fog นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะคุณดู มอที่เข้ามา มอที่แบบที่น่ากลัวที่สุดแล้วที่ผมเคยเล่นมานะ เอามีประมาณนี้แล้วกันนะครับ Add-on From the Fog เป็น Add-on ที่แบบยอดวิวที่เพิ่มที่สุดเลยก็ว่าได้นะดูก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันด้วยกันแล้วกันนะครับก็โอเคผมจบคลิปกันเลยครับ let's go.
โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับชอบมากๆกดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายครับจุ๊บๆคุณดู Let's go.
ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอ ฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหนแค่อยากให้เธอลองพูดมาทำความเข้าใจพยายามจะ understand แต่ฉันกลับเสียใจ on the other hand โลกความจริงมันโหดร้ายไม่ใช่ Wonderland.